เอาอีกแก้วฉันขอเล่าแรงๆเลย แฟนฉันนอกใจไปกับเพื่อนสนิทนี่มันเรื่องบ้าบออะไรกันเนี่ย เฉียวเจ๋อหลี่เย่พวกแกทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไงอะ ดีแล้วที่คุณได้รู้ความจริง ผมขอมอบตื่นจากฝันแก้วนี้ให้กับคุณนะ ขอบคุณนะคะ เอ๊ะทำไมฉันรู้สึกเวียนหัวจัง อืม อะ ตื่นแล้วเหรอ อะอะ อ้ายร้อนมากร้อน ช่วยช่วยฉันด้วย อืม มันจะดีขึ้นนี่มิช้า ผ่านมาสองเดือนแล้วทำไมยังฝันเรื่องนั้นอยู่อีกเนี่ย พี่สาว ตื่นแล้วเหรอ เห็นพี่เหงื่อท่วมตัวเลย ฉันเอาอาหารมาให้แล้วนะ กินสักนิดสักหน่อยก่อนสิ โอ้ยขอบคุณนะ พี่โอเคไหมเนี่ย พี่ท้องหรือเปล่าคะเนี่ย ฉันล้อเล่นน่ะ พี่สาวสวยอยู่นี่ พี่น่าจะพักผ่อนให้มากกว่านี้นะ ไม่หรอกมั้ง แค่แค่คืนเดียวเองนะ คงไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก ไม่ไม่ไม่จริง แค่ครั้งเดียวก็ได้เหรอ ห้องตรวจ รายงานผลตรวจอัลตราซาวด์ คุณเซินอันค่ะ ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะกำลังตั้งครรภ์ตอนนี้อายุครรภ์ประมาณสิบสัปดาห์แล้วนะคะ เออคุณเซิงคะ ฉันเออฉันเออฉันฉันท้องท้องจริงๆเหรอเนี่ยเออ แต่ว่าฉันไม่รู้เลยว่าพ่อของเด็กก็คือใครอะ จะทำยังไงดีจู่ๆก็มีลูกชีวิตจะเป็นยังไงต่อเนี่ย เออคุณเซิงคะคุณเซิง คนไข้หมดสติ พวกคุณเป็นใครคะ นี่เป็นเงินของคุณ อย่าพูดเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ ไม่อย่างนั้นคุณจะต้องรับผิดชอบ ผลที่ตามมา